เมืองไทยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นจนทำให้มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยิ่งอากาศร้อนแห้งๆแบบนี้ อาจจะทำให้ใครหลายๆคนเกิดอาการภูมิแพ้กำเริบขึ้นมาได้ โดยอาการภูมิแพ้สามารถแสดงอาการออกมาได้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน บางคนเกิดอาการผื่นคัน ลมพิษ หรือว่าบางคนเกิดอาการคล้ายไข้หวัด ไม่ว่าจะเป็นการคัดจมูก น้ำมูกไหลนะครับ คันตา หรือว่าน้ำตาไหล ซึ่งอาการในแต่ละคนล้วนแล้วอาจจะทำให้บุคคลรอบข้างเกิดความรังเกียจเราขึ้นมาได้ ดังนั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนประกอบของกระเทียม ข่า ตะไคร้ หัวหอมแดง ลูกยอ และขิง ซึ่งเป็นอาหารที่สามารถช่วยบรรเทาและลดอาการของภูมิแพ้ของเราได้ครับ
เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 32 ชนิด POCHONG เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์สำหรับคนไทย ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้คนไทยมีสุขภาพดี มีส่วนผสมของลูกยอและขิง ที่มีสรรพคุณช่วยต้านอนุมูลอิสระ ที่ก่อให้เกิดอาการคันจากภูมิแพ้ POCHONG เราอยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ